สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่บ้านสวนพลอยเกษตรค่ะ วันนี้อยากจะมาแชร์วิธีการนำใบไม้แห้งมาทำปุ๋ยหมัก แบบฉบับคนมีเวลา ที่บ้านมีต้นสักเยอะค่ะ แล้วใบก็ร่วงเก่ง นี่มาคุยคุยเอาเนี่ยก็เสียวงูอยู่นะ แต่เจอคางคกโชคดีไป ชุดนี้จะขึ้นกองใหม่ไว้ให้ดูเลยนะคะ ตราส่วนพลอยก็ไม่ได้ตวงอะไรนะ กะไปเลยหนึ่งเข่ง เป้าหมายคืออยากกำจัดเศษใบไม้แล้วก็ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดอะค่ะพลอยก็จะเลือกสถานที่เทไว้ที่ใต้ร่มไม้ค่ะ จากนั้นก็รดน้ำให้ชื้นค่ะว่าชื้นได้ทั่วๆแล้วพลอยก็ไปแค่แค่เอาขี้วัวที่กองไว้หน้าบ้านนะคะกองนี้คืออยู่หน้าบ้านพลอยมากกว่าหกเดือนนะบอกเลย ผ่านสมรภูมิมาเยอะมากสังเกตดูที่ถุงปุ๋ยผุหมดแล้วอะอัตราส่วนเหมือนเดิมค่ะกะกะเอานะคะประมาณหนึ่งในสามของเข่งค่ะ ไปเทรวมกันจากนั้นก็รดน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะคนคลุกเคล้ากันจนกว่าจะพอใจค่ะ ให้มันทั่วๆเลยนะคะ แล้วพลอยก็จะรดน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ จริงๆที่พลอยรดหลายรอบเพราะว่าบัวมันเล็กค่ะ น้ำมันน้อย มันก็เลยไม่ค่อยจะทั่วนะคะพลอยก็เลยต้องรดอยู่บ่อยๆจากนั้นก็หาอะไรมาคลุมไว้เพื่อจะได้เก็บความชื้นค่ะเอาตามที่มีตามสะดวกนะคะ ส่วนพลอยสะดวกแบบนี้ค่ะ อันเสร็จแล้วค่ะ ต่อจากนี้ก็ต้องคอยมารดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ แล้วก็หมั่นพลิกกองด้วยค่ะ